เอาของแป๊บนึง
อ่า ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็ผอนะคะ <laughs>
ไม่ต้องพูดเด้อ
ผอไม่ให้พูดว่า
โอ้
ไปกับผอนะคะวันนี้ผอเทศบาลแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้โตไม่เคยนั่งรถ
โอ้ยไม่ต้องพูด
ราคาเป็นล้านก็ได้นั่งนะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อุ้ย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 
เดี๋ยวกูไปเอาของแป๊บนึง
ดีแล้วเดี๋ยวจะขอถ่ายขอลงหน่อยนะ
อ๋อ
จะไปถ่าย
อืม ถ่ายโรงแรมเขา
ผอก็พามานะคะท่านผู้ชมที่พักผอ
อุ้ยไม่
เปิดยังไงเหรอคะ
ต้องหาพูดลืม
มันเปิดไม่เป็น
ถ้าลืมล็อกให้
<laughs> ไม่เคยมีรถนะคะท่านผู้ชม
ได้อยู่ไปไป ไม่ต้องพูดเด้อ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ
สวยมากนะคะค่ะผอ สวยมากนะคะ นะคะเดี๋ยวชมความสวยงามของ ถือด้วยกันนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือที่พักของท่านผอ จะพาไปดูต้นไม้ สวยงามมากนะคะท่านผู้ชม อยู่ด้วยกัน มากับท่านผอไม่ได้เปลี่ยนชุดเสียดายจัง เสียดายไม่ได้เปลี่ยนชุด ห้องพักอุ้ยลืมเข้าไปดูห้องพักผอ อันนี้อยู่ด้วยกันการ์เด้นนะคะท่านผู้ชมสวยมากอ้าวหอผอผออยู่ห้องไหนนี่ ลืมถาม คุณพักอยู่ห้องไหน ผอขึ้นไปชั้นไหน สวยงามมากเลย นี่ข้างในนะคะ ลืมเข้าไปในห้องผอ แล้วตอนกลับมาก็ ลืมตามไปนะท่านผู้ชม ได้ไปรีวิว อยู่ห้องไหนลืมไปดูห้อง
เห็นไหมเนี่ย
สวยมากค่ะเออตัดสวยมากขอไปดูได้ไหม ขอถ่ายหน่อยให้ได้สามนาที โอเคค่ะ ไหนตรงไหน
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมหินขาวหินเขียว
ไหนอุ้ยสวยมาก เอาสไตล์นี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมพี่เอาสไตล์นี้ใช่ไหม พี่หนูเอาสไตล์นี้ไหม สวยมาก สวย สามสี่ห้านาทีเนาะท่านผู้ชมนี่สไตล์การแต่งของ อยู่ด้วยกันการ์เด้นเป็นโรงแรมนะคะท่านผู้ชมดูดู ทุกคนดูสไตล์การแต่ง สวยงามมากว่าจะขอจากเพลง <laughs> สวยมากท่านผู้ชม สไตล์การแต่งที่สวยงามมากนะคะ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ท่านผู้ชมอันนี้ก็ ห้องทานอาหารก็จะมี เสิร์ฟกาแฟนะคะที่โรงแรมนี้ อันนี้อยู่ด้วยกันนะคะทำจัด จัดดอกไม้ได้สวยงามมากนะคะท่านผู้ชมเราจะไปแล้วนะท่านผู้ชม เราจะไปแล้วจะไปแล้วนะคะท่านผู้ชม จะไปแล้วขึ้นรถไปแล้ว เราจะไปดูไอ้นั่นนะคะท่านผู้ชม ชิว เราไม่เคยขึ้นรถนะคะวันนี้ <coughs> เราไม่มีรถยนต์ จะเอาให้มันได้ห้านาทีนะคะท่านผู้ชม อุบลวัสดุเนาะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือโฮมฮับเราจะไปซื้อของมาตกแต่งนะคะท่านผู้ชม หานาทีก็ได้แต่ว่าอยากได้สิบนาทีนะคะท่านผู้ชม เป็นคลิปยาว ไปที่ไหนเราอุ้ยอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมร้องอีกแล้ว สี่นาที อุ้ยน่าสิมาจะโดนแล้วเนาะมาเอาคลิปสวยมากเลยอยู่ด้วยกัน
อืม
วันหลังให้มาร้องเพลงหน่อยนะ อยากร้องเพลง ร้องเพลงสิอุ้ยทำไมไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้ขอปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
ได้
เพราะว่าเราเราไม่ถึงสี่นาทีเดี๋ยวหนูขอขึ้นนี่ก่อนนะพี่ นะตรงไหนพี่ <laughs> รบกวนอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวนะคะใกล้จะได้แล้ว
ได้ไหม ได้ไหม
อ่าได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ หกนาทีห้านาที คลิปก็อยากได้นะคะท่านผู้ชม <laughs> รถกันรอห้องนะคะท่านผู้ชม ดูหนูให้จบหน่อยนะคะ <laughs> หนูอุตส่าห์นะคะท่านผู้ชม อ่ามาดูเวลาค่ำคืนนะคะทุกคน เราพาไปโฮมฮับนะคะวันนี้ไปดู ต้นไม้แล้วก็ดูการจัดสวนมาตกแต่ง เพื่อทำ คลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมชมนะคะท่านผู้ชม เพื่อนๆ YouTube นะคะ อ่าโอเคนะคะท่านผู้ชม เดินทางไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม พี่ว่าเราจะใช้คำว่าอะไร ในหัวข้อคลิปนี้ ถึงจะให้คนสนใจ ชื่อหัวข้อว่าอะไรดีพี่ ตอนกลางคืนก็เป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เอาสักเจ็ดนาทีนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ต้องหยุดไฟแดงกันนะคะท่านผู้ชม ให้ดูไฟแดงกันนะคะ
เสริมสวยปุยฝ้ายเวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันใหม่ อันนี้มันมันเป็นเรามาดูที่พัก
เวอร์ชันใหม่
สวยๆเลยนะ